นี่คือรายการ One More Time Woo! วัีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการวันมอชามพื้นที่อิสระทางดนตรีสําหรับเด็กห้องซ้อมทุกแนวเพลงใช่ค่ะเป็นรายการะะที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆน,อน,นะคะมัธยม<อ>แล้วก็เพื่อนๆมหาลัยนะคะได้มาแสดงความสามารถทางดนตรีกันนะคะไม่จากัดแนวเพลงเลยครับผมเช่นนี้ก็เช่นเคยครับเรามีเรื่องราวสาระ,ะน่ารู้นะคะที่เกี่ยวกับเพลงนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มครับเต็มไปด้วยสาระของดนตรีล้นๆเลยนะครับใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีเกตแรกเกตน้อยนะคะ เกี่ยวกับดนตรีนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะนั่นก็คือนะคะเราจะมาถามเพื่อนๆกันว่าค่ะรู้หรือไม่ว่าที่มาของเพลง Happy Birthday to You นะคะใครเป็นคนต่งเป็นคนแรกนั่นปนะครับเพลงที่เราคุ้นเคยกันมากนี่ตั้งแต่เกิดเลยก็ว่า้นะคะใครรู้นะคะก็ส่งมาที่นี่ละค่ะซีจีเจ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 ครับหรือทาง f เฟซ o o ๊กแฟนเพจของเราก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยวันนี้เรามีเฉลยแน่นอนท้ายรายการนะครับอย่าลืมติดตามวันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มอย่างแน่นอนครับวันนี้เรามีประเด็นค่ะนองหนุ่มจีนเล็กๆน้อยๆนะครับ ท็อปิกที่ว่าเวลาช่วงไหนฮะที่คุณต้องเปิดเพลงฟังอ่าช่วงไหนอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับส่ง SMS S <c oughs> S มาบอกกันได้47 47 777นะครับอย่างพี่คณนะีเนี่ยเอเป็นช่วงไหนคะอาบน้ำ เอาน้ำหรอน้ำโปโปเลยโปโกติดเลนนะครับช่วงนั้นส่งมาได้ส่งมาได้ซีเจซีเจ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 นะครับค่ะใช่สำหรับวันนี้นะคะเรามีวงดนตรีวงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆอยูนะคะเป็นวงที่มาจากรั้วสวนกุหลาบใช่เป็นชายหนุ่มชายชะกันเลยถ้ามาต้อนรับในเมษาร้อนๆนี้ก็เอาหนุ่มฮอตมานะครับวงดนตรีจากสวนกุหลาบนะครับมีชื่อวงว่า ลิปสม s <Lip> m <Lip> o <smooth. S 1> นะฮะเป็นแนวเพลงยังไงหน้าตาเป็นยังไงลุคเป็นยังไง<ม>ก็เดี๋ยวไปดูสกูปกันเนาะครับผมไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเห็นนะคะสกู๊ปของพวกเขาไปแล้วนะคะสาหรับวงลิปสกู๊ตนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะจะชอบกันจะชอบกันต้องมาคอยติดตามนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาพูดถึงบริการดีๆกันเลยครับผมดอกจันทร์สามสามเก้านะครับปาร์ตี้นะครับมาดับร้อนด้วยเพลงลักครับไปกับดอกจันทร์สามสามเก้าครับช่องทางโหลดเพลงโดนใจฮหโหลดง่ายฮหโหลดได้หมดเลยเอสกรมิกาเซเต็มเพลงเอ็มวีเต็มรอสาย โหลดไปเลยครับได้หมดเลยดอกจันสามสามเก้าครับต้องมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยตอนนี้ใช่ค่ะไม่ว่าจะโหลดเพลงเต็ม MV หรือว่าเพลงรอสายนะคะหนึ่งเพลงค่ะฟรีไปเลยนะคะเพลงรักนะคะอูกูเล่รดับร้อนด้วยเพลงรักกันเลยนะคะยังไงแล้วนะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะที่ดอจันสามสามเก้ากดแปดแปดครับผมตลอดเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครใช่แล้วค่ะยังไงเดี๋ยวไปพับชมอะไรน่าสนใจกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อกับวันมอสามครับ ก็คือเหมือนแบบเปนสาของแต่ละคนแต่บางคนก็มีใช่วงช่วงนี้ก็จะได้ฟังเพลงไทยเหมือนเขาเป็นแบบหาอินสไเรชันของตัวว่าตัวเองจะแบบหาแนวทางใหม่กตอนนี้แต่มอฟน่าอะไรที่เพความลก่ซ้อม่ะลงตัวกัยังไงปากไ่าะคลาคเลยครับเหร่บางคนทองบางคนทองครับบางคนทองอ่าุรรปฐมนมหาชัยมองหล่อ มันจะคขอคอนโดอะคอนโดอันนี้รัดเผาค่ย